นับถึงวันนี้ครับผมก็ยังไม่ได้รับคาตอบชัดๆว่าหากคอรมอรมีความประสงค์ว่าจะต้องแก้ไขพรบรประชามติให้เสร็จก่อนจะเดินหน้าในการจัดทําประชามติครั้งแรกแล้วเหตุใดครับคอรมอรถึงรอมาถึงวันนี้ถึงเสนอร่างแก้ไขพรบประชามติเข้ามาสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนรัษฎรทั้งๆท,งท,งที่ทั้งร่างของพรรคเพื่อไทยและร่างของพรรคก้าวไกลก็ถูกยื่นเข้าสู่สภาตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยผมก็ดีใจครับที่วันนี้เราทุกฝ่ายเห็นตรงกัน เรียนประธานสภาที่เคารพครับกับผมทธิตวัชรินป์ผู้แทนรัศดรในชื่อชื่อพรรคก้าวไกลครับขออนุญ,ญาตนําเสนอนะครับและอภิปรายหลักการและเหตุผลของร่างพรบรประชามติฉบับของพรรก,ก้าวไกลในฐานะผู้เสนอ,อร่างท่านประธานครับแม้ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาครับประเด็นเรื่องการแก้ไขพรบรประชามตินั้นมักจะถูกนํามาเชื่อมโยงกับเรื่องของกระบวนการในการจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ผมต้องขออนุญ,ญาตเรียนกับท่านประธานผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกครับว่าผมเห็นว่าเราจําเป็นที่ต้องพิจารณาความเชื่อมโยง ของ2ประเด็นดังกล่าวนั้นด้วยความระมัดระวังและด้วยความรอบคอบเพราะในมุมหนึ่งครับพรบประชามตินั้นก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะส่งผลต่อกระบวนการในการจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ในอีกมุมหนึ่งปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการในการจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ไม่ควรจะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ไปกําหนดว่าเราจะออกแบบพรบประชามติกันอย่างไรที่ผมพูดว่าพรบประชามตินั้นไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ส่งผลต่อกระบวนการจัดทํารัฐมนูญฉบับใหม่ครับ ก็เพราะว่าหลายประเด็นที่จะเป็นตัวแปรสําคัญที่ไปกําหนดว่าเราจะได้รับมูลฉบับใหม่เร็วแค่ไหนรับมูลฉบับใหม่จะมีความชอบธรรมทางประชาธิปไตยแค่ไหนนั้นล้วนเป็นประเด็นครับที่อยู่นอกเหนือจากเนื้อหาในกฎหมายประชามติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจํานวนประชามติที่ผมก็ต้องขออนุญาตยังเห็นต่างกับท่านประธานนะครับโดยผมเห็นว่าสองครั้งก็เพียงพอแล้วในเชิงของกฎหมายหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคําถามประชามติสำหรับการทําประชามติครั้งแรก ซึ่งผมก็ยังเห็นต่างกับรัฐบาลแล้วก็เรียกร้องให้รัฐบาลนั้นทบทวนให้หันมาใช้คําถามที่เปิดกว้างขึ้นเพื่อทําให้ประชาชนทุกคนที่อยากจะเห็นการจัดทํรารัฐุรฉบบใหม่นั้นสามารถลงคะแนนเห็นชอบอย่างเป็นเอกภาพได้หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปแบบครับและการได้มาซึ่งสมาชิกสภาร่างรัฐมนูญที่ตอนนี้ครับทั้งร่างของก้าวไกลและร่างของเพื่อไทยที่ยื่นเข้าสู่รัฐสภานั้นก็ยืนยันหลักการว่าส,สรนั้นจะต้องมาจากการเลือกตั้ง100รเอร์เซตซึ่งเป็นหลักการที่นับถึงวันนี้ทางคณะรัฐมมนนนตรีก็ยยงงยัยังงคไ่ื แต่ท่านประธานครับเหตุผลที่พรบประชามตินั้นถูกดึงเข้ามามีความเชื่อมโยงกับกระบวนการจัดทารัฐมนตรีใหม่อย่างใกล้ชิดขึ้นเหตุผลที่ทําให้การแก้ไขพรบประชามตินั้นมีความจําเป็นเร่งด่วนมากขึ้นก็เพราะว่ามติคอรม,มอครับเมื่อวันที่23เมษายนที่ผ่านมาที่เขียนไวช้ชัดครับว่ารัฐบาลนั้นจะยังคงไม่เดินหน้าในการจัดทําประชามติครั้งแรกจนกว่าจะมีการแก้ไขพรบประชามติเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นการยืนยันนะครับว่าคําพูดของโคศกรัฐบาลที่ได้ถแถลงไว้หลังวันประชุมวันนั้นว่าประชามติครั้งแรกนั้นจะเกิดขึ้นในช่วงระหว่าง21กรกฎา,าคมถึง22สิงหาคมนั้นไม่เป็นความจริงครับท่านประธานนับถึงวันนี้ครับผมก็ยังไม่ได้คําตอบชัดๆว่าหากคอรมอรมีความประสงค์ว่าจะต้องแก้ไขพรบรประชามติให้เสร็จก่อนจะเดินหน้าในการจัดทําประชามติครั้งแรกแล้วเหตุใดครับคอรมอรถึงรอมาถึงวันนี้ถึงเสนอร่างแก้ไขพรบรประชามติเข้ามา สู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรทั้งทั้งที่ทั้งร่างของพรรคเพื่อไทยและร่างของพรรคก้าวไกลก็ถูกยื่นเข้าสู่สภาตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแต่ไม่เป็นไรครับอย่างน้อย <คง S 1> ผมก็ดีใจครับที่วันนี้เราทุกฝ่ายเห็นตรงกัน,น,นในการเปิดประชุมสภาสมัยวิสามันเพื่อมาเร่งแก้ไขพรบประชาธิปติแต่อีกมุมนึงครับท่า,านประธานนอกจากพรบประชาธิปติจะไม่ใช่ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ส่งผลต่อการจัดทําร่างกใหม่แล้วปัจจัยเรื่องการจัดทําร่างกใหม่ก็ไม่ควรครับ ที่จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามาใช้กําหนดว่าเราจะออกแบบพรบปาะชามติกันอย่างไรมีเหตุผลสองประการด้วยกันครับประการที่1ครับถึงแม้ว่าที่ผ่านมาในประวัติศา,ษา,ษาสตร์การเมืองไทยครับเราไม่เคยมีการจัดทําประชามติในเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของรัฐธรรมนูญแต่ความจริงแล้วประชามติไม่จําเป็นต้องถามเฉพาะเรื่องของรัฐธรรมนูญเท่านั้นครับแต่ประชามติสามารถถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสอบถามความเห็นของประชาชนในประเด็นอื่นๆที่เราเห็นว่าสําคัญได้แต่อีกประการนึครับท่านประธาน ก็คือในเมื่อพวกเราแต่ละฝ่ายโดยเฉพาะในสภาแห่งนี้ก็ล้วนมีจุดยืนที่ชัดเจนมีธงที่ชัดเจนว่าเราอยากเห็นการจัดทํารัฐมนบับใหม่อยู่หรือไม่นั่นหมายความว่าหากเราออกแบบพรบประชามติโดยคํานึงถึงเพียงแค่ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อผลลัพธ์ของประชามติที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการจัดทํารัฐธรรมนูญฉบับใหม่เราก็อาจจะถูกตั้งคําถามได้ง่ายครับเพราะตกลงแล้วเรากําลังพยายามจะแก้กติกาเกี่ยวกับประชามติเพียงเพื่อให้ฝ่ายที่เราสนับสนุนนั้นได้เปรียบใช่หรือไม่ ด้วยเหตุผลสองประการนี้ท่านประธานผมเลยจะขออนุญาตนําเสนอร่างแก้ไขพรบประชามติฉบับของพรรคก้าไกลและเชิญชวนเพื่อนสมาชิกทุกคนมาร่วมกันพิจารณาเนื้อหาในร่างแก้ไขพรบประชามติทุกฉบับในวันนี้โดยไม่คำนึงถึงเพียงแค่ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อกระบวนการจัดทำรัฐมนตรีใหม่ครับ แต่คำนึงถึงเป้าหมายที่เรามีร่วมกันในการออกแบบกติกาประชามติให้มีความเหมาะสมให้มีประสิทธิภาพให้มีความเป็นธรรมและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนไม่ว่าประชามติจะเกี่ยวข้องกับเรื่องรัฐมนูลหรือไม่และไม่ว่าเราจะสับสนนฝ่ายที่เห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับประเด็นที่ถูกถามในประชามติเข้าสู่เนื้อหาสาระข้าระธานเป้าหมายของร่างแก้ไขพรบประชามติของพรรคก้าวไกลมีการเสนอทั้งหมด4ประเด็นสําคัญครับ พยายามจะทําให้กติกาประชามตินั้นมีความเป็นธรรมมีความยืดหยุ่นมีความทันสมัยและมีความหลากหลายมากขึ้นแต่หากจะมองก,งกว้างกว่าแค่ร่างของพรกคก้าไกลและมองถึงเนื้อหาสาระที่อยู่ในทั้ง4ี่ร่าง <S <S ผมพยายามสรุปให้เห็นภาพชัดเจนครับดังที่ปรากฏในสไลด์ว่าทั้ง4ร่างนั้นมีการนําเสนอรวมกันทั้งหมด7ประเด็นครับแบ่งออกเป็นสองประเด็นครับที่พักคก้าไกลเสนอในร่างของเราและก็มีร่างอื่นที่เสนอแก้ไขในทิศทางที่สอดคล้องกันมี2ประเด็นครับเป็นประเด็นที่อยู่ในร่างของพรกคก้าไกลแต่ไม่ปรากฏอยู่ในร่างอื่น แล้วก็มีสามประเด็นครับที่พักเก้าไกลไม่ได้เสนอแต่ปรากฏอยู่ในร่างอื่นแล้วเรายินดีไปพูดคุยเพิ่มเติมในชั้นกรรมธิการมาเข้าสู่หมวดหมู่แรกครับนั่นก็คือสองประเด็นนะครับที่พักเก้าไกลเราเสนอในร่างของเราและก็ปรากฏอยู่ในร่างอื่นๆด้วยเช่นกันประเด็นที่หนึ่งครับเป็นการพยายามจะทําให้กติกานั้นมีความเป็นธรรมมากขึ้นโดยการเปลี่ยนจากการเป็นดับเบิลมาจอยตี้มาเป็นซิงเกิลมาจอยตี้ท่านประธานครับผมออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าส่วนตัวแล้ว ผมคิดว่ากติกาดับเบิลมาจอยตี้หรือเสียงเกินกึ่งหนึ่งสองชั้นนั้นมีเจตนาที่ดีครับเป็นเจตนาที่พยายามจะบอกว่าในเมื่อประชามาติมักจะถูกจัดสำหรับประเด็นที่มันมีความสำคัญต่อบ,บ้านเมืองประชามาตินั้นก็จะถือว่าผ่านความเห็นชอบของประชาชนก็ต่อเมื่อผ่าน2เกณฑ์ด้วยกันครับเกณฑ์ที่1ครับคือจำนวนผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงจะต้องมีเกินกึ่งหนึ่งของผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงอันนี้ผมขอเรียกว่าเกณฑ์ชั้นบนซึ่งเป็นการวัดความสนใจที่ประชาชนมีต่อประเด็นดังกล่าว เกณฑ์ที่2องรัฐประทานนั่นคือจํานวนคนที่ลงคะแนนเห็นชอบนั้นจะต้องมีมากกว่ากึ่งหนึ่งของจํานวนผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงผมขอเรียกเกณฑ์นี้ว่าเกณฑ์ชั้นล่างซึ่งเป็นการวัดทิศทางความเห็นของประชาชนต่อประเด็นที่ถูกถามในประชามติความจริงการมีเกณฑ์แบบดับเบิลมาจอรยตี้หรือเสียงเกินกึ่งหนึ่งสองชั้นแบบนี้ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ผิดครับจริงอยู่ครับว่าประเทศส่วนใหญ่ที่เป็นรัฐเดี่ยวมักจะไม่เลือกใช้กติกาแบบนี้แต่ก็มีบางประเทศที่เป็นรัฐเดี่ยวที่ก็ใช้กติกาแบบดับเบิ ยกตัวอย่างเช่นโปรตุเกสครับที่ใช้กฎิกาดับเบิลม majority สำหรับประชาธิปไตยทุกประเภทหรืออิตาลีที่มีการใช้กติกาดับเบิลม majority สำหรับประชาธิปไตยที่ไม่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ถ้าอยากให้ท่านประธานเห็นภาพมากขึ้นว่าดับเบิลม majority มันส่งผลลัพธ์ต่อการทำประชาธิปไตยอย่างไรขออนุญาตยกเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพครับสมมุติครับประเทศเรามีการจัดประชาธิปไตยครับเพื่อสอบถามประชาชนว่าเห็นด้วยหรือไม่ให้มีการยกเลิกการเกณฑ์าหาร สมมติประเทศเราครับมีจํานวนผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงทั่วประเทศทั้งหมดหนึ่งคนสมมุติจํานวนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงมีอยู่75คนหรือว่าคิดเป็น75เปอร์เซ็และสมมุติว่าใน75้าคนนั้นครับมีคนที่ออกมาลงคะแนนเห็นชอบอยู่ที่สี่สิคนและคนที่ลงคะแนนไม่เห็นชอบอยู่ที่35้าคนถ้าเป็นเช่นนี้ดังภาพที่ปรากฏด,ด้านซ้ายมือของสไลด์ก็จะถือว่าประชามตินั้นผ่านความเห็นชอบของประชาชนตามเกณฑ์ดับโบมาจอยตีเพราะว่าในเกณฑ์ชั้นบนครับจำนวนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงนั้น ซึ่งอยู่ที่75คนนั้นมีมากกว่ากึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงหรือว่ากึ่งหนึ่งของร้อยคนก็คือ50ิคนและในส่วนของเกณฑ์ชั้นล่างครับจํานวนคนที่ออกมาลงคะแนนเห็นชอบมีอยู่40ิคนซึ่งก็มากกว่ากึ่งหนึ่งของจํานวนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงหรือมากกว่ากึ่งหนึ่งของ75คนนั่นก็คือ37.5คนดังนั้นท่านประธานหากประชาชนทุกคนออกมาใช้สิทธิ์อย่างตรงไปตรงมาตามความเห็นที่ตนเองมีตามความสนใจที่ตนเองมีกติกาด d o u บ l e Majority ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับแต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นรับประทานถ้าเกิดภาพมันกลายมาเป็นภาพด้านขวาของสไลด์นี้ปัญหาจะเกิดขึ้นนะครับก็หาก35คนครับที่ความจริงแล้วสนใจในประเด็นเรื่องการยกเลิกการเกณฑ์อาหารและมีความเห็นว่าไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกการเกณฑ์อาหารนั้นตัดสินใจไม่ออกมาลงคะแนนเสียงครับแต่ตัดสินใจนอนอยู่บ้านไม่ออกมาใช้สิทธิ์เลยและรณรงค์ให้ทุกคนทั้ง35คนนั้นนอนอยู่บ้านและไม่ออกมาลงคะแนนเสียง หากพวกเขารณรงค์แบบนี้และทําสําเร็จครับนั่นหมายความว่า35คนในกลุ่มพวกเขาที่ความจริงแล้วมีความเห็นเรื่องการเกณฑ์อาหารนะครับแต่ใช้วิธีนอนอยู่บ้านเพื่อไม่ออกมาใช้สิทธิ์จะถูกไปรวมกับ25คนที่ไม่ได้สนใจเรื่องการเกณฑ์อาหารและไม่ได้ตั้งใจจะออกมาใช้สิทธิ์อยู่แล้วรวมกันเป็น60คนทําให้จํานวนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงนั้นจะถูกกดลงมาเหลือแค่40คนซึ่งน้อยกว่ากึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ออกเสียงหรือว่าน้อยกว่า50คนนั่นเองแล้วก็จะทําให้ครับ ประชามตินั้นถูกคว่ำไปหรือนับว่าไม่ผ่านความเห็นชอบของประชาชนทั้งๆที่คนที่เห็นด้วยกับการยกเลิกการเกณฑ์าหารนั้นมีมากกว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับการยกเลิกการเกณฑ์าหารด้วยซ้าดังนั้นครับไม่ว่าประเด็นที่ถูกถามจะเป็นเรื่องเกณฑ์าหารหรือเป็นเรื่องอื่นการที่เรามีกติกาดับเบิลมาจอร์ตี้นั้นมันกลายเป็นทาให้ฝ่ายที่ไม่เห็นชอบกับประเด็นที่ถูกถามในประชามตินั้นมีความได้เปรียบอย่างไม่เป็นธรรมและไปเปิดช่องครับที่ทําให้ฝ่ายที่ไม่เห็นชอบกับประเด็นที่ถูกถามในประชามตินั้น สามารถเลือกใช้วิธีนอนอยู่บ้านเพื่อกดจำนวนคนหรือสัดส่วนคนที่ออกมาใช้สิทธิ์ลงและหวังจะคว่ำประชามติโดยที่ไม่ให้ผ่านเกณฑ์ชั้นบนทั้งๆท,งที่ความจริงแล้วประชามตินั้นเป็นประชามติเกี่ยวกับประเด็นที่คนให้ความสนใจเป็นจำนวนมากและเป็นประเด็นที่ความจริงคนที่ไม่เห็นด้วยกับประเด็นที่ถูกถามนั้นมีน้อยกว่าคนที่เห็นด้วยกับประเด็นที่ถูกนําเสนอในประชามติเสียด้วยซ้ำดังนั้นท่า,านประธานเพื่อป้องกันความไม่เป็นธรรมดังกล่าวครับ ร่างของพักคก้าไกลร่างของพักเพื่อไทยแล้วก็ร่างของคอรอมอครับก็เลยเสนอให้ปรับกติกาจากดับเบิลมาจอิตี้มาเป็นซิงเกิลมาจอิตี้โดยยกเลิกเกณฑ์ชั้นบนที่เกี่ยวกับสัดส่วนการออกมาใช้สิทธิ์และเหลือเพียงแค่เกณฑ์ชั้นล่างครับที่เกี่ยวกับสัดส่วนการลงคะแนนของผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์ออกเสียงความแตกต่างก็จะมีอยู่เล็กน้อยครับตรงที่ว่าในขณะที่ร่างของพักเพื่อไทยนั้นเขียนเกณฑ์ชั้นล่างในลักษณะที่บอกว่าประชาธิปไตยจะมีผลก็ต่อเมื่อคนที่ลงคะแนนเห็นชอบเป็นเสียงข้างมาก พูดง่ายคือว่ามีคนที่ลงคะแนนเห็นชอบมากกว่าคนที่ลงคะแนนไม่เห็นชอบและมีคนที่ลงคะแนนเห็นชอบมากกว่าคนที่กาในช่องไม่ออกความเห็นแต่ร่างของพักคก้าไกลกับร่างของคอรมเราเขียนเกณฑ์ชั้นล่างต่างไปเล็กน้อยครับเราเขียนว่าประชามติจะมีผลก็ต่อเมื่อคนที่มาลงคะแนนเห็นชอบนั้นมีมากกว่ากึ่งหนึ่งของผู้ที่ออกมาใช้สิทธิ์พูด้ง่ายคือต้องมีมากกว่าจํานวนคนที่ลงคะแนนไม่เห็นชอบและคนที่กาช่องไม่ออกความเห็นรวมกันนะครับมาสู่ประเด็นที่สองรัฐมนารที่อยู่ในร่างของพักเก้าวไกลแล้วก็ ร่างอื่นนั้นก็มีการเสิร์แก้ไขในทิศทางเดียวกันครับนั่นก็คือการพยายามจะทําให้กติการประชาธิปไตยนั้นมีความย,ยืดหยุ่นมากขึ้นโดยการปลดล็อกให้กรกตน,นั้นสามารถจัดประชาธิปไตยวันเดียวกับวันเลือกตั้งระดับชาติหรือระดับท้องถิ่นอย่างสะดวกมากขึ้นผมคิดว่าผมไม่ต้องพูดเยอะครับถึงประโยชน์ที่ประชาชนจะได้จากการแก้ไขตรงนี้นะครับหากประชาธิปไตยถูกจัดในวันเดียวกับวันเลือกตั้งจะไม่เพียงแต่อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนประหยัดเวลาให้กับประชาชนออกมาคูหาครั้งเดียวก็ลงคะแนนได้หลายเรื่อง แต่จะยังเป็นการเปลี่ยนงบประมาณให้กับรัฐจั่วในการจัดทําประชามติและจัดการเลือกตั้งแต่ผมต้องเรียกถึาธประทานนะครับว่าความจริงแล้วกฎหมายประชามติปัจจุบันก็ไม่ได้ห้ามนะครับไม่ได้ห้ามไม่ให้จัดประชามติวันเดียวกับวันเลือกตั้งแต่ถ้าเราจําได้ครับเมื่อสองปีที่แล้วครับเพื่อนสมาชิกของผมสภาก้าวไกลเคยมาเสนอยติในสภาผู้แทนาราศฎรแห่งนี้เสนอให้จัดประชามติครั้งที่หนึ่งเกี่ยวกับการจัดทารัฐมนตรีใหม่นั้นในวันเดียวกันกับวันเลือกตั้งทั่ทวไปที่เกิดขึ้น14พเื่อส ถึงแม้ทุกพักการเมืองณเวลานั้นในสภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบขึ้นอย่างเป็นเอกฉันท์แต่พอเดินทางไปสู่วุฒิสภาครับยัตติดังกล่าวถูกปัดตกโดยวุฒิสภาโดยมีสอวอบางคนครับก็ให้เหตุผลโดยไปยกข้อกังวลของกกตมาเป็นข้อกังวลของกองกตที่บอกว่ากฎหมายประชามติปัจจุบันนั้นอาจจะทาให้การดําเนินการจัดประชามติในวันเดียวกับวันเลือกตั้งนั้นมีความท้าทายมากขึ้นดังนั้นครับเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวครับสิ่งที่ผมทำครับเลยได้ใช้กลไกของกรรมิการพรนาการเมืองครับ ส่งหนังสือไปที่กรกะตถามเลยครับว่า,วากฎหมายประชาธิปไตยปัจจุบันเนี่ยมันมีมาตราไหนบ้างที่เป็นอุปสรรคต่อาการจัดประชาธิปไตยวันเดียวการเลือกตั้งและให้ส่งรายละเอียดมาทั้งหมดพอกรกตส่งรายละเอียดทั้งหมดกลับมาในเดือนพฤิกายนเมื่อปีที่แล้วครับก็มีการระบุไว้นะครับกับทุกมาตราที่มีข้อกังวลไม่ว่าจะเป็นมาตรา1 0บถึงสิเครับเกี่ยวกับกรอบในการกาหนดวันออกเสียงมาตรา18เกี่ยวกับการกำหนดเขตออกเสียงมาตรา19เกี่ยวกับการกําหนดหน่วยออกเสียงและที่ออกเสียงมาตรากี่ยกับรกําหเกี่นวการการออกเสียง รวมไปถึงประเด็นเกี่ยวกับการแบ่งผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายซึ่งตอนนี้ไม่อยู่ในมาตราใดาในกฎหมายประชามติปัจจุบันกอนกนอขอมาผมก็จัดให้รับาาทานประธานผมก็เลยแก้ไขทุกมาตราเลยครับแต่ตอนนี้ทําให้ร่างแก้ไขพรบประชามติของพรรคก้าวไายนั้นปลดล็อกทุกอุปสรรคไม่มีเหตุผลอื่นใดอีกแล้วที่กกรจะไม่สามารถจัดประชามติในวันเดียวกับวันเลือกตั้งได้ไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งระดับชาติท้องถิน่นไม่ว่าจะเป็นเลือกตั้งในวันที่ครบวาระหรือเลือกตั้งก่อนครบวาระก็ตาม ขยับมาสู่บทมูที่2ครับท่านประธานนั่นก็คือประเด็นที่อยู่ในร่างของพักเข้าไกลแต่ไม่มีร่างอื่นเสนอซึ่งมีอยู่สองประเด็นสั้นๆด้วยกันครับประเด็นที่1ครับท่านประธานคือความพยายามในการทําให้กติการประชามตินั้นมีความทันสมัยมากขึ้นโดยการรับร,รับประกันสิทธิ์ของประชาชนในการเข้าชื่อผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อเสนอคําถามประชามติไปที่คณะรัฐมนตรีตามกฎหมายปัจจุบันครับประชาชนก็มีสิทธิ์อยู่แล้วในการเข้าชื่อห้าห0,000ื่นรายชื่อครับเพื่อเสนอคําถามไปให้คณะรัฐมนตรีนั้นพิจารณาดําเนินการ แต่ปัจจุบันครับกกตดันไปกำหนดกระบวนการที่ทําให้การเข้าชื่อนั้นไม่สามารถทําผ่านช่องทางออนไลน์ได้แต่ต้องพิมพ์เอกสารมาเป็นแผ่นๆเหมือนที่เราเห็นในการแคมเปญของกลุ่มคอนฟอร์เมอร์เมื่อเดือนสิงหาคมเมื่อปีที่แล้วจากนั้นครับท่านประธานสิ่งที่พรรคก้าวไกลเสนอในร่างแก้ไขพรบประชามติของเราก็คือการแก้ไขมาตราที่เกี่ยวข้องเพื่อรับประกันสิทธิของประชาชนในการเข้าชื่อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ซึ่งก็เป็นกลไกมาตรฐานและก็กระบวนการเดียวกันกับที่มีอยู่แล้วในพรบเข้าชื่อเสนอกฎหมายปี64ซึ่งรับประกันสิทธิของประชาชน ในการเข้าชื่อ1 0 0 0 0นคนผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อเสนอการแก้กฎหมายมาที่สภาและก็สิทธิ์ของประชาชนในการเข้าชื่อห้าหมืรายชื่อผ่านช่องทางออนไลน์เพื่อเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญมาที่รัฐสภาส่วนประเด็นที่2องท่านประธานที่อยู่ในร่างของพรรคก้าวไกลแล้วไม่ปรากฏในร่างอื่นครับคือการพยายามจะทําให้ประชามตินั้นมีความหลากหลายมากขึ้นโดยการเปิดกว้างครับให้ประชามตินั้นสามารถมีคําตอบขออภัยครับมีคําถามและชุดคําตอบที่มันมากกว่าแค่เห็นชอบกับไม่เห็นชอบได้ ประธานครับที่ผ่านมาเราจะคุ้นเคยนะครับกับการจัดประชามติที่มีคําถามในลักษณะที่มีคําตอบแค่2ตัวเลือกก็คือ yes เห็นด้วยกับ no ไม่เห็นด้วยนะครับซึ่งกรอบคิดแบบนี้ครับมันก็ถูกล็อกไว้ในหลายมาตราในกฎหมายประชามติปัจจุบันแต่นะครับสิ่งที่พรรคก้าไกลต้องการเสนอครับคือการแก้ไขมาตราดังกล่าวเพื่อเปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆครับในการออกแบบคําถามแล้วก็ชุดคําตอบให้มีความหลากหลายมากขึ้นผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพแค่2ตัวอย่างครับตัวอย่างที่หนึ่งครับคือเราอยากจะเปิดช่องครับให้ประชามตินั้นสามารถมีตัวเลือกคําตอบได้มากกว่า2ตัวเลือก ยกตัวอย่างเช่นการทําประชามติที่นิวซีแลนด์เมื่อปี2011ครับเกี mm ่ยวกับเรื่องของระบบเลือกตั้งครับ mm hmm. ที่มีการถามประชาชนในนิวซีแลนด์ว่าหากจะมีการเปลี่ยนระบบเลือกตั้งนั้นอยากจะใช้ระบบเลือกตั้งแบบไหนและในในตัวเลือกคาตอบนั้นก็มีทั้งหมด4ตัวเลือกหรือ4ระบบให้เลือกได้ในตัวบัตรลงคะแนนเสียงประชามติดังที่ปรากฏในภาพส่วนตัวอย่างที่2ครับท่านประธานคือการพยายามจะเปิดช่องครับว่าถึงแม้อาจจะมีแค่2ตัวเลือก แต่เป็นไปได้หรือไม่ที่จะทําให้ข้อความที่อยู่ในสองตัวเลือกนั้นไม่ใช่ข้อความที่เขียนแค่ว่าเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยประเด็นนี้ฟังผิวเผินอาจจะดูมอนเป็นเรื่องเล็กนะครับแต่ผมยกตัวอ,อย่างให้เห็นภาพว่ามันเป็นข้อถกเถียงที่สําคัญพอสมควรในการจัดประชามติที่สหราชอาณาจักรเมื่อปี2016เกี่ยวกับเรื่อง Brexit หรือว่าการออกจากสหภาพยุโรปเพราะตอนแรกครับคำถามประชามติที่อ,อกถูกออกแบบมาจะเป็นดังภาพที่อยู่ข้างบนคือเป็นการถามคําถามครับว่าสหราชอาณาจักรนั้นควรจะยังคงเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปอยู่หรือไม่ แล้วก็ให้มีตัวเลือกคําตอบ2ตัวเลือกครับคือ yes เห็นชอบกับ no ไม่เห็นชอบก็ฟังดูตรงไปตรงมาดีครับแต่ต้องบอกว่าชุดคําถามคาตอบนี้ถูกทักท้วงนะครับท่านประธานว่ามันอาจจะเกิดความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นโดยมีบางคนยกเหตุผลขึ้นมาว่าประชาชนที่อาจจะมีความลังเลใจไม่แน่ใจว่าจะลงคะแนนด้านไหนเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มจะไปเลือกคําตอบในเชิงบวกก็คือ yes มากกว่าคาตอบในเชิงลบก็คือ no แต่นั้นครับผมไม่รู้หรอกครับว่าเหตุผลนี้ฟังขึ้นแค่ไหนถ้าเกิดขึ้นจริงจะส่งผลต่อการลงคะแนนของคนมากน้อยแค่ไหน เขาก็มีการรับฟังทุกข้อทักทวงแล้วก็มีการปรับคําถามแล้วก็ชุดหรือว่าตัวเลือกคําตอบของประชามติครั้งนั้นให้เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายมากขึ้นจนออกมาเป็นคําถามและคําตอบที่ปรากฏด้านล่างของภาพก็คือเป็นการถามครับว่าคุณคิดว่าสหารัชอเมกรนั้นควรจะยังคงเป็นสมาชิกสองสาภาพยุโรปหรือออกจากสาภาพยุโรปและตัวเลือกคําตอบก็ไม่ได้เป็น yes กับ no แล้วครับแต่เป็นตัวเลือกคําตอบที่เขียนข้อความเต็มๆไปเลยว่าเห็นควรว่ายังคงเป็นสมาชิก ของสภาพยุโรปอยู่หรือเห็นควรว่าจะออกจากสหภาพยุโรปส่วนท้ายสุดนี้ข้าราชการขอขยับมาที่ประเด็นที่พักเก้าไกลไม่ได้เสนอในร่างของเรานะครับแต่ว่าปรากฏอยู่ในร่างอื่นซึ่งมี3ประเด็นครับข้อที่1ก็คือการเพิ่มความเป็นไปได้ในอนาคตครับที่อาจจะกําหนดวิธีออกเสียงโดยไม่จําเป็นต้องใช้คูหาเลือกตั้งแบบดั้งเดิมนะครับซึ่งถูกเสนอในร่างของพักเพื่อไทยประเด็นที่2ครับคือการเพิ่มความรับผิดชอบของกองกตครับ ในการจัดให้มีการแสดงความเห็นต่อประเด็นที่ถูกถามในประชามติโดยอิสระและเท่าเทียมกันทุกฝ่ายซึ่งอยู่ในทั้งร่างของพรรคเพื่อไทยและร่างของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ประเด็นที่สาครับคือการจําแนกระหว่างประชามติที่มีผลบังคับทางกฎหมายกับประชามติที่เป็นเพียงแค่การปรึกษาหารือซึ่งอยู่ในร่างของพรรคภูมิใจไทยซึ่งในสาประเด็นนี้ครับพรรคก้าไกลเราก็ยินดีหารือและก็แลกเปลี่ยนร่วมกันเพิ่มเติมครับกับทุกฝ่ายในชั้นของคณะกรรมาการดังนั้นท่านประธานหากกล่าวโดยสรุปแม้ว่า ผมก็ท่านประธานอาจจะยังเห็นต่างกันอยู่เรื่องของจํานวนประชาวิขั้นต่ำที่ต้องตาตามกฎหมายแม้เราอาจจะยังเห็นต่างกับรัฐบาลเรื่องการออกแบบคําถามประชาวิครั้งแรกและแม้เรายังไม่แน่ใจว่ารัฐบาลเห็นตรงกับเราหรือไม่เกี่ยวกับเรื่องการยืนยันหลักการว่าสารควรจะมาจากการเลือกตั้ง100%แต่เพื่อเร่งให้เรามีการแก้ไขพรบประชาวิให้เสร็จเรียบร้อยโดยเร็วและเพื่อให้เรามีกติการประชาติที่มีความเป็นธรรมมีความยืดหยุ่นมีความทันสมัยและมีความหลากหลายผมและพรรคก้าไกลครับเรายินดี ร่วมกันกันกบสอสอทุกพักและคณะอมนตรีในการรับหลักการทุกร่างเพื่อไปทํางานร่วมกันต่อในชั้นกรรมธิการและหาข้อสรุปในเชิงรายละเอียดที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝาก่ายขอบคุณมากกรรทา่านประธานครับขอบคุณคุณผลิตพัชรจินครับ